มาครับวันนี้พบกันอีกครั้งครับกับผมปุ้ย samaklens นะครับ ครั้งนี้เป็นฟินไปดิ EP 8 แล้วนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ที่เป็น EP 7 เนี่ยเราก็พากันออกนอกประเทศไปนิดนึงไปกันที่ประเทศลาวนะครับแล้วก็ วันนี้เป็น EP 8 ในช่วงการเดินทางช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝน เราก็ตัดสินใจว่าก็จะออกทริปแถวแถวภาคกลางนั่นเองนะครับครั้งนี้การเดินทางก็คือจะไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับจริงๆจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็มาบ่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ไกลกรุงเทพนะเดินทางก็ไม่ถึง200โลก็ถึงแล้วนะครับอย่างวันนี้เนี่ย เส้นทางที่เราจะมาเนี่ยก็คือระยะทางประมาณ168โลจากกรุงเทพนะครับผมจุดที่เราจะไปวันแรกวันนี้ก็คือชื่อว่าภูผา camp สนประมาณนี้เป็นลานกางเต็นท์ซึ่งจริงๆใครที่มาราชบุรีเนี่ยจุดนี้ที่เราไปเนี่ย หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างดังวิวสวยตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่เป็น camp สนเป็นต้นสนเยอะๆนั่นเองนะครับวันนี้ออกจากบ้านมาเนี่ยประมาณ 9:30 นออกมาก็วิ่งมุ่งหน้ามาที่เส้นพุทธมณฑลเพื่อจะ ยิงไปที่นครปฐมและจะมาที่ราชบุรีปรากฏว่าไปถึงพุทธมณฑลเนี่ยโอ้รถติดยาวมากเนื่องจากเราเพิ่งทราบว่ามันมีการรับปริญญานะแล้วก็รถติดแน่นเลยก็เลยต้อง วนอ้อมไปทางพระราม2แทนนะครับพอออกพระราม2ก็เจอรถติดเหมือนเดิมนะครับรถเยอะ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงแถวๆนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นราชบุรีแล้วแหละครับแล้วก็จุดหมายที่เราจะไปเนี่ยมันชื่อว่าอำเภอบ้านคาจากจุดนี้อีกประมาณ50กว่าโลนะครับการเดินทางก็ไม่ไกลทริปนี้ถือว่าเป็นทริปชิลๆแหละครับแล้วก็แน่นอนว่าผมแผนไว้ว่ามี3วัน2คืนคืนแรกคืนนี้เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนนะครับแล้วก็อีกคืนนึงเดี๋ยวไปนอนที่พักที่เป็นรีสอร์ทก็ว่ากันไปนะครับก็วันนี้คิดว่าน่าจะไม่เจอฝนนะไม่แน่ใจเพราะตอนนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับไม่เจอฝนเลยโอเคหลังจากนี้เดินทางกันต่อครับระยะทางอีก50โลน่าจะประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็น่าจะถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันว่าที่บรรยากาศภูผา camp สนจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกันเลยครับผม ก็ตอนนี้มาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เราบอกว่าเราจะไปกางกันตรงที่ภูผา camp สนเนี่ยคือสรุปไปถึงเนี่ยเรารู้สึกว่าจุดที่เราจองไว้อะมันค่อนข้างแออัดนิดนึงนะครับ แล้วก็บรรยากาศมันดูแบบอึมครึมวิวไม่ค่อยสวยมาก ก็เลยลองเลยมาดูจุดที่ผมเคยมา ตรงนี้มันจะเป็น ทาดาโฮมนะครับ ก็จะห่างกันประมาณ300 เมตร ก็เลยมาดูแล้วมันมีจุดที่ว่างอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอา motorcycle เนี่ยเข้ามาจอดได้ แล้วมันก็เป็นสัดส่วนด้วยนะครับ แล้วก็คนเนี่ยมันไม่แน่นเกิน ก็เลยตัดสินใจว่าย้ายมาที่มาดาโฮมตรงนี้นะครับ จริงๆมันห่างกันแค่300 เมตรนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เริ่มกางเต็นท์นะครับ จุดที่เราอยู่ซึ่งมันมีแค่ผมตรงนี้เต็นท์เดียว แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นที่จะมีลูกค้าอีกหนึ่งเต็นท์นะครับ ซึ่งห่างกันมากก็ค่อนข้างเป็นสัดส่วน แต่ว่าห้องน้ำอาจจะต้องเดินขึ้นไปไกลนิดนึง ห้องน้ำจะอยู่ด้านบนนะครับ จริงๆบรรยากาศตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้านหลังผมเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับ อ่างเก็บน้ำเนี่ยมันก็จะเชื่อมกันมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงภูผา camp สน หรือว่ามาดาโฮม หรือว่าอีกที่หนึ่งเลยไปมันก็จะเป็นมหาไทยธารา จริงๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันยาวมาก และบรรยากาศโดยรวมสวยมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจริงๆมันมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดที่หลายๆ คนอาจจะเห็นตามในเฟซนะครับว่าที่ราชบุรีเนี่ยเขาจะเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์ราชบุรี มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดที่แบบเป็นทิวสน ซึ่งถ้าเราขับรถผ่านเนี่ยมองไปก็จะเห็นเป็นแค่ทิวสนธรรมดา แต่ถ้าเราเอาโดรนบินด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นทิวสนที่สวยมาก คล้ายๆประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บบรรยากาศตรงนั้นมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นจุดตรงไหน จริงๆมันก็จะเป็นช่วงโค้งของตรง ภูผา camp สนนั่นแหละเป็นช่วงโค้งแล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นสวนสนที่แบบยาวมาก ถ้าเราบินโดรนขึ้นด้านบนนะครับแล้วถ่ายเก็บบรรยากาศเนี่ยข้างบนจะสวยมาก เดี๋ยวผมไปเก็บให้ดูวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็กางเต็นท์แล้วก็เก็บของก่อนครับ ซึ่ง โอเควันนี้เราพักตัดสินใจพักกันที่นี่แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ย ตรงนี้ก็ด้านบนเขาก็มีบริการอาหารอะไรปกตินะครับ มีห้องน้ำมีจริงๆมีห้องพักด้วย แต่ห้องพักวันนี้คือเต็มหมดแล้ว มันเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ จุดนี้เป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ซึ่ง เดินมาสักพักนึงเลย จากจุดที่ผมกางเต็นท์นะครับ ก็ค่อนข้างไกลอยู่ แต่ว่า ห้องน้ำโอเคนะ แยกเป็นสัดส่วนครับ ฝั่งนี้เป็นโซนห้องน้ำชายก็คือจะอาบน้ำจะทำอะไรก็จุดนี้เลยนะครับ แล้วก็ของผู้หญิงก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือต้องเดินมาสักพักหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำทั้งหมดนะครับ ซึ่งบริเวณที่พักเนี่ยก็นอกจากจุดกางเต็นท์แล้วอย่างที่บอกครับ เขาจะมีที่พักที่เป็นห้องด้วย ด้านบนก็เป็นลักษณะที่เป็นรถบ้านนะครับ เป็นเนินแยกกันอยู่ด้านบน ฝั่งนี้เป็น ห้องพักที่เป็นพวกรถบ้านเป็นห้องพักต่างๆแล้วก็เนินตรงนั้นตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็ส่วนที่ผมพักนี่ก็จะอยู่ต่ำลงไปอีกใกล้น้ำเลยที่สามารถเอารถเข้าไปได้นะครับตรงนั้นก็แบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วนนะครับที่นี่คือมาดาโฮมแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศต้องบอกว่าครึ้มมาแล้วแล้วก็ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่า เราจะไปที่ห้วยท่าเคยหรือเปล่านะครับเพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ มหาไทยธารานะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดกางเต็นท์อีกหนึ่งที่นะครับเลยจากที่เราพักมาเมื่อกี้ไม่ไกลครับขับเข้ามาก็อยู่ขวามือคือที่มาที่นี่เพราะว่าจริงๆผมเคยมาถ่ายงานที่นี่นะแล้วก็มีโอกาสได้มาลองมันคือน้ำสับปะรดนะครับจริงๆมันนอกจากน้ำสับปะรดเนี่ยมันก็จะมี กาแฟปกติแล้วเราจะเจอกาแฟที่เป็นกาแฟส้มใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นกาแฟสับปะรดนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมมากินเนี่ยน้ำสับปะรดเนี่ยกินไป2แก้วเลยนะครับส่วนกาแฟเนี่ย ผมเป็นคนไม่กินกาแฟนะแต่ว่า คนที่มาด้วยที่กินกาแฟพอได้สั่งกาแฟสับปะรดเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่เด็ดมากครับ คือสับปะรดเนี่ยจากที่คุยกับพี่เจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับเขา ปลูกเองนะครับก็คือเป็นสับปะรดที่เขาปลูกเองแล้วก็ดูแลเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สับปะรดเนี่ยมันจะสดใหม่นะครับแล้วก็ผมเนี่ยมาทีไรผมก็จะกินเป็นน้ำสับปะรดเนี่ยน้ำสับปะรดแท้ๆตรงนี้เลยบางคนก็ผสมโซดาก็ได้นะเป็นน้ำสับปะรดผสมโซดาก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับคือใครมาตรงบ้านคาเนี่ยจะมาพักตรงไหนก็ตามเนี่ยลองเลยเข้ามาตรงนี้นะครับมหาไทยธาราตรงนี้น้ำสับปะรดนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนอกจากนี้เขาก็ยังมีเป็นบ้านพักนะแล้วก็มีลานกางเต็นท์เหมือนกันซึ่งก็จะเห็นวิวอ่างเก็บน้ำท่าเคยเนี่ยเห็นวิวเหมือนกันเลยนะครับบรรยากาศดีเหมือนกันนะใครผ่านมาตรงนี้ก็ลองดูครับกับมหาไทยธาราตรงนี้ครับ เอาละตรงนี้นะครับก็คือจุดที่ผมบอกว่าเวลาเราถ่ายภาพจากด้านบนเนี่ยเราจะเห็นมุมที่มันจะคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็คือมันจะเลยตรงทางเข้าที่เป็นตรงภูผา camp รีสอร์ทตรงเนี้ยนะครับจุดนี้ถ้าเราขึ้นถ่ายภาพจากด้านบนเนี่ยเราจะเห็นทางขวามือของเราเนี่ยมันจะเป็นทิวสนยาวเลยนะครับแล้วก็ตัดกับตัวถนนที่มันจะเป็นโค้ง เลียบไปกับตัวทิวสนนะครับซึ่งถ้าบินผ่านทิวสนตรงนี้เลยขึ้นไปเนี่ยขวามือก็จะเป็นตัวอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนั่นเองนะครับบรรยากาศตรงนี้ก็จะสวยนะครับซึ่งทิวสนตรงทางขวาเนี่ยมันจะหนานิดนึงนะครับแต่ถ้าเราจะสังเกตฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะเป็นป่าธรรมดาจะไม่ได้เป็นทิวสนเหมือนฝั่งตรงภูผา camp สนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ้าอยากได้บรรยากาศสวยๆอยากได้ภาพวิวสวยๆเนี่ยก็ต้องขึ้นแถวๆตรงจุดนี้นะครับตรงแถวๆภูผา camp สนตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ขณะนี้เวลา 18:32 น.ครับก็เรียกได้ว่าเย็นค่ำแล้วนะฮะถือว่าหมดไป1วันกับการเดินทางวันนี้นะครับก็จริงๆจากกรุงเทพเนี่ยมาถึงจุดนี้ระยะทางมันประมาณไม่ถึง170โลก็คือไม่ไกลแต่วันนี้เราเสียเวลากับรถติดนะครับรถติดในกรุงเทพเนี่ยทำให้เสียเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับก็ วันนี้โดยรวมฝั่งอำเภอบ้านคาเนี่ยสิ่งที่เราพามาก็ไม่ว่าจะเป็นจุดกางเต็นท์ต่างๆนะครับที่แรกที่ไปแล้วไม่ได้กางก็คือตรง camp สนนะครับคนเยอะไปนิดนึงก็เลยมากางตรงที่มาดาโฮมตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่มีตัวกาแฟสับปะรดนะครับที่มหาไทยธาราย่านนี้ก็จะเป็นย่านที่มันจะเป็นริมอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยก็คือบริเวณของอ่างเนี่ยจริงๆมันเชื่อมมาหมดเลยมันยาวไปถึงด้านในสุดนู่นเลยนะครับก็โอเคบรรยากาศแถวนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศชิลๆไม่ได้มีแบบอะไรที่มันตื่นเต้นหรือหวือหวามากมายนะครับแต่ว่าต้องการความชิลๆสบายๆเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยก็อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับผมส่วนพรุ่งนี้นี่การเดินทางของเราเรายังไปต่อเราจะไปกันที่ที่พักที่จองไว้เนี่ยมันชื่อ Inlaya นะครับอำเภอเมืองใช่ไหมอำเภอเมืองนะระยะทางจากตรงนี้ประมาณ70กว่าโลขับรถชั่วโมงเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรีบมากพรุ่งนี้สิ่งที่ลืมบอกไปคือตรงนี้เนี่ยจุดกางเต็นท์เนี่ยเขาคิดค่าบริการ เป็นหัวละ200บาทแล้วก็ถ้าใครมี flysheet หรือว่าไอตัวกางเพิ่มอะไรเงี้ยเขาคิดเพิ่ม150บาทมั้งนะฮะแล้วก็ตัวบ้านพักเป็นหลังเป็นอะไรเงี้ยก็ลองมาถามดูมีหลายราคานะครับมีตั้งแต่หลังเล็กหลังใหญ่รถบ้านก็มีนะครับผมกับที่นี่มาดาโฮมนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันพบกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเดินทางกันต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ 8:47 นะครับก็ ผมเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับเก็บของเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับวันนี้อย่างที่บอกไปก็คืออีกประมาณ70กว่าโลแต่ว่าเดี๋ยวจะไปแวะตรงร้านกาแฟตรงภูผา camp สนก่อนนะครับ จะบอกว่าเมื่อคืนคืออากาศเย็นๆนะไม่มีฝนตกหนักมีแค่ฝนตกบางๆก็นอนได้สบายๆอากาศเย็นๆนะครับ จริงๆอีกหนึ่งจุดตรงที่ผมมาพักเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุดก็คือถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามไกลๆตรงนู้นนะครับ มันจะมีทิวสนนะฮะแล้วก็จะมีบ้านหลังหนึ่งที่ตรงนี้มันจะเป็นกิมมิคเลยเวลาถ่ายรูปหรือว่าเราเห็นในโซเชียลเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะถูกถ่ายแล้วก็ ลักษณะจะเหมือนบ้านที่เป็นทรงแบบทรงยุโรปนิดหนึ่งนะครับถ่ายออกมาเนี่ยมันจะดูสวยแต่ว่ามันต้องเอาโดรนบินขึ้นไปจริงๆมันมีทางให้ขี่ไปด้วยนะเส้นนู้นแต่ว่าเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆตรงจุดที่ผมมาพักตรงนี้ก็จะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับตรงทิวสนตรงนู้น โอเคตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูผา camp สนนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวร้านกาแฟนะครับผมแล้วก็จริงๆข้างบนเนี่ยเขาจะมีเป็นร้านอาหารด้วยนะครับมีร้านข้าวมีร้านกาแฟแล้วก็บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันจะเป็นทิวสนยาวๆเลยทิวสนที่บอกว่าขึ้นถ่ายภาพด้านบนเนี่ยแล้วมันก็จะคล้ายๆสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทิวสน ของสถานที่ตรงนี้เลยที่ยาวๆไปตรงนู้นเลยครับ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นในส่วนที่กางเต็นท์ต่างๆนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยที่ผมมาก็คือมาที่นี่แหละจริงๆจะมากางเต็นท์ที่นี่จองไว้อยู่ริมน้ำแต่ว่ามันริมมากแล้วก็ตรงบริเวณที่ผมจองเนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเขาจะมีโซนที่เป็นโซนป่า camp สนตรงนี้ก็คือกางเต็นท์ได้อย่างที่เห็นแล้วก็โซนริมน้ำตรงนู้นก็คือคนจองเยอะมากจะต้องจองล่วงหน้าผ่านในเพจนะครับถ้าใครอยากแวะได้บรรยากาศที่เป็นริมน้ำเนี่ยต้องจองล่วงหน้าเข้ามาเลยนะครับก็สรุปผมก็ไปนอนที่มาดาโฮมแทนนะครับแต่นี่ก็คือบรรยากาศ ใครที่ชอบบรรยากาศที่เป็นป่า camp สนแบบนี้ก็ตรงนี้น่าสนใจนะครับถือว่าเป็นจุดกางเต็นท์ที่ข้อดีผมมองว่าข้อดีของการกางตรงบริเวณ camp สนเนี่ย คือถ้าแดดมันออกอ่ะเราไม่ต้องรีบเก็บเต็นท์นะมันก็ยังมีเงาของร่มไม้อยู่นะครับแต่ถ้าเรากางริมน้ำแบบที่เป็นลานโล่งๆอ่ะถ้าแดดออกเราอาจจะต้องรีบเก็บเต็นท์นิดนึงเพราะมันจะร้อนนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับก็หลังจากนี้เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมกับ เส้นทางอีกประมาณ70โลก็ถือว่าไม่ไกลนะทริปนี้ระยะทางชิวๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจากกรุงเทพแล้วก็จากจุดนี้ที่จะไปรีสอร์ทที่เราจองไว้อีกที่หนึ่งก็ใกล้ๆเพราะฉะนั้นก็ชิวๆไม่ต้องรีบครับก็เรื่อยๆแล้วกันวันนี้นะฮะ ก็ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะครับที่เป็นรีสอร์ทที่เราจองไว้ระยะทาง ขี่มาเนี่ยก็ประมาณ70กว่าโลนะครับแต่ว่ามาตาม GPS เนี่ยมันพาไปผ่านแบบเหมืองหินพาไปผ่านถนนที่เป็นหินนะครับแล้วก็พอมาถึงที่พักเนี่ยเมื่อสักครู่จริงๆเราแวะกินอาหารกับน้ำดื่มที่คาเฟ่ด้านหน้านะครับแล้วก็พอขี่มาก็เลยรู้สึกว่ารถมีอาการแปลกๆนะครับสรุปว่าตอนนี้ปัญหาคือยางรั่วเอาของไปเก็บห้องพักแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องเอารถไปปะยางก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพามาดูบรรยากาศว่าที่พักโดยรวมเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวขอจัดการเรื่องยางให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันครับ ก็ยังมีเรื่องโชคดีนิดนึงครับคือร้านปะยางเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่เราพักนะครับขับมานิดเดียวตอนนี้ลุงเขากำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันโดนอะไรกันแน่ แต่มันรั่วหนักแล้วแหละตอนขี่มาเมื่อสักครู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ตอนผ่านเหมืองหินน่ะเส้นที่เป็นโรงโม่หินนะครับน่าจะรั่วแถวๆนั้นนะ อ๋อ
นี่
นิดเดียวครับ
โอ้ยนี่ แม็กพวกแม็กเลยนะ
นี่คือสาเหตุที่ทำให้ยางรั่วนะครับ เป็นแค่เศษ ลูกเหมือนลูกแม็กอะมันทิ่มเข้าไปนิดหนึ่งเรียบร้อยครับตอนนี้ลุงเขาเอาออกมาแล้ว
แต่ที่เดียวเปล่าไม่รู้ไม่น่า
โอ้ ไม่รู้ที่เดียวหรือเปล่านะตรงนี้หนึ่งรูค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย
เนี่ย
เพื่อความชัวร์นะครับเราต้องเอายางในจุ่มน้ำแล้วก็ดูว่ามีฟองอากาศ ตรงไหน เพราะตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เดียวหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของรถที่มียางในนะครับเวลาปะเวลาอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้ารถรุ่นที่เป็นยาง tubeless อ่ะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องแทงหนอนแล้วค่อยไป steam สรุปมีรูเดียวนะครับ แต่รูค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน ลุงครับถามหน่อยไอ้ตรงที่ผมพักเนี่ย Inlaya เนี่ยผมดูมันเป็นเหมือนเป็นเหมืองหินเก่าปะ
เอาบ่อลูกหลังบ่อที่เขาจกไปอะ จกหินจกดินขายอะนะ
อ๋อเพราะว่าผมมองเข้าไปมันเหมือนเป็นหลุมแล้วก็มันกลายเป็นเหมือนแบบบึงน้ำแทนใช่ไหม
เอาดินไปขายก็เป็นบ่อใหญ่
อ๋อก็เลยได้เป็นบรรยากาศไปเลย
ก็เลยทำ
ทำเป็นรีสอร์ทเลย
ที่เที่ยวไปเลย
เขาทำมานานนะครับรีสอร์ทตรงนี้ครับ
หลายปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วเนอะ
10แล้วมั้ง
โอ้แถวนี้ส่วนใหญ่มันเป็นเหมืองหินเป็นแบบขนดินขนหินไปขายใช่ไหมครับ เพราะตอนผมมามันก็ผ่านไอ้โรงโม่หินใหญ่ๆอ่ะ GPS มันให้มาทางนั้นเนี่ย
นี่ดิน
โอเคครับตอนนี้ป่ายางเรียบร้อยแล้วครับผมก็ เบ็ดเสร็จเลยครับป่ายางกับไอติม1แท่ง35 บาท ลุงคิดถูกมากเลยครับ ก็โอเคเรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันต่อครับผมก็ห้องพักที่เราจองจะอยู่ชั้น2นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นอาคารแล้วก็ ของเราจะเป็นวิว เห็นบึงด้วย และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักที่เราจองกันมานะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นวิวเป็นบึงเลยเรียกว่าบึงแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นเตียงแบบเตียงใหญ่นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกห้องน้ำที่เก็บของ ก็จะมีทีวีมี Wi-Fi อะไรปกติแหละครับแต่ว่าบรรยากาศผมว่ามันไฮไลท์มันอยู่ตรงที่มันจะเห็นวิวที่เป็นบึงตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี โต๊ะด้านหลังที่เป็นยื่นออกไปเป็นระเบียงตรงนี้ก็นั่งชิลๆแล้วมองบรรยากาศก็ได้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ได้คุยกับลุงเนี่ยคือผมมองแล้วบึงตรงนี้มันจะคล้ายๆกับมันน่าจะเป็นเหมืองหินมาก่อนก็ใช่อย่างที่คิดครับลุงร้านที่ป่ายางให้เราก็บอกว่ามันเป็นเหมืองมาก่อนแล้วก็เขาขุดหน้าดินไปขาย ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบเป็นบึงเป็นทะเลสาบไปนะครับแล้วก็ตรงรีสอร์ทตรงนี้ก็สร้างขึ้นมาเนี่ยลุงบอกน่าจะโอ้เป็น10 ปีแล้วนะจริงๆตรงนี้เขาก็อยู่มานานแล้วด้วยนะครับสำหรับ Inlaya ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณในส่วนที่เป็นตัวคาเฟ่ของทางรีสอร์ทนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าเลย เวลาเราเดินทางมาเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราจะเจอในส่วนของตัวคาเฟ่ก่อนนะครับ คาเฟ่ด้านหลังของผมตรงนี้ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะครับเขาแยกสัดส่วนกัน ส่วนเมนูอาหารเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะ แต่ก็เมนูข้าวเมนูสปาเกตตี้อะไรเงี้ยก็มีถือว่าประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเน้นไปทางเครื่องดื่ม ส่วนด้านหลังผมตรงนี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวฟาร์มที่เขาปลูกเมลอนไว้นะครับ ที่นี่ก็จะมีจำหน่ายในส่วนของตัวเมลอนสดๆจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นมาจากด้านหลังตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็ เลยไปตรงนู้นมันจะมีสะพานเชื่อม สะพานที่เดินข้ามไปเพื่อถ่ายรูป แล้วก็บรรยากาศด้านหลังไกลๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นบึงน้ำใหญ่ๆนะครับ ซึ่งที่พักของเราเนี่ยมันเข้าไปสุดนู่นเลยนะครับ ก็จะแยกสัดส่วนกัน ตัวคาเฟ่จะอยู่ด้านหน้า ที่พักที่ว่าลูกค้าจะมาค้างคืนเนี่ยก็จะเข้าไปข้างในอีกนะครับ บรรยากาศจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ส่วนร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารหลักๆของที่นี่ก็จะอยู่บริเวณตรงกลางที่เป็นตัวกลางน้ำเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในส่วนตัวร้านอาหารอีกทีหนึ่งซึ่งเขามีจุดที่น่าสนใจเป็นกิมมิคที่ว่ามันจะมีร้านอาหารที่อยู่บริเวณตรงเกาะกลางของบึงเลยนะครับ ซึ่งเป็น special ของที่นี่เลย แต่ผมแอบดูแล้วบรรยากาศน่าสนใจตรงนู้นนะครับ ก็ตรงนี้ถือว่าโดยรวมเป็นในส่วนของตัวคาเฟ่ด้านหน้านะครับ ผมก็น่ารักดีนะ มาทีนี้ผมจะพามาดูราคาในส่วนของตัวเมนูเครื่องดื่มต่างๆ ของที่คาเฟ่ตรงอิริยาตรงนี้นะครับ ไล่จากตัวชาไทยก่อน ชาไทยเย็นแก้วละ 70 บาทนะครับ แล้วก็ตัวชาเขียวมัทฉะตรงนี้ 90 บาท แก้วจะเล็กกว่าชาไทยเย็นนิดนึงนะ แล้วก็ตัวครัวซองที่ผมสั่งเนี่ยเป็นครัวซองแมคคาเดเมียนะครับ ราคาอยู่ที่ 120 บาท ก็โดยรวมผมว่าก็ถือว่าเป็นราคา standard สำหรับลักษณะคาเฟ่แบบนี้นะครับ เป็นคาเฟ่ที่เราสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้บรรยากาศดี แล้วก็จริงๆตัวรสชาติเองก็ใช้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครัวซองเนี่ยครัวซองเนี่ยอร่อยเลย แล้วก็ตัวชาเขียวมัทฉะที่ผมกินนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับจริงๆก่อนหน้านี้ที่ผมมากินช่วงตอนเที่ยงอ่ะตอนประมาณ 11 โมงที่มาถึงอ่ะก็มากินกันไปรอบนึงแล้ว รอบนั้นผมกินอาหารเมนูที่เป็นฮอทดอกไส้กรอกนะครับ แล้วก็อีกจานหนึ่งก็จะเป็นข้าวที่เป็นข้าวไข่ข้นกุ้ง ก็อร่อยเลยใช้ได้นะครับ เมนูอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องดื่มของคาเฟ่ที่อิเลยาตรงเนี้ยถือว่าผ่านเลย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงเกินไปด้วย สมกับราคากับ location บรรยากาศสถานที่ครับ อ๋อนอกจากจะมีคาเฟ่มีร้านอาหารแล้วนะครับ มีจุดถ่ายรูปต่างๆเนี่ย ด้านหลังเองก็ยังมีสระน้ำเป็นสระว่ายน้ำซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นสระน้ำเกลือด้วยเหรอ เป็นสระน้ำเกลือด้วยนะ มันจะอยู่ด้านข้างของที่เรามาพักครับ ตึกที่เราพักเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังเป็นตึก2ชั้นนะครับ แล้วก็มาด้านข้างเนี่ยก็จะมีสระน้ำซึ่ง บรรยากาศเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นวิวที่เป็นบึงยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นที่เอาไว้ จัดงานจัดแบบว่าเล็กๆอะไรเงี้ยที่บอกอะครับเป็นค่อนข้าง VIP อยู่ตรงกลางตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ร้านอาหารเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมลงมาเล่นน้ำเนี่ยไม่มีใครมาเล่นเลย <laughs> อันนี้ทั้งสระมีเล่นอยู่แค่2คนนะครับ ก็ถือว่า ชิลๆเป็น private ไปแล้วกันนะครับ สวัสดียามเช้านะครับผมก็ตอนนี้ เดินมาดูบรรยากาศอย่างที่บอกไปตรงเกาะบริเวณเกาะกลางที่อยู่กลางน้ำนี่นะครับผมเมื่อคืนไปกินอาหารเย็นที่ร้านอาหารที่อยู่บริเวณด้านหลังผมนี่แหละนะครับ ก็อาหารโดยรวมผมว่าไม่แพงมากนะ อย่างยกตัวอย่างเช่นลาบหมูทอดเงี้ยลาบหมูทอด140ประมาณ140 บาท ข้าวผัด60 บาท จะมีไอ้ที่เป็นหม้อเป็นแบบเป็นถ้วยใหญ่ๆพวกหมูตุ๋นอะไรเงี้ยก็ประมาณ250ส่วนถ้าเป็นพวกเมนูปลาที่แบบปลาตัวใหญ่ๆหน่อยมันจะอยู่ประมาณ350อะไรเงี้ย ผมถือว่าอยู่ในราคาเรทกลางๆนะไม่แพงเกินไปสำหรับลักษณะร้านอาหารที่เป็นรีสอร์ทลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็รสชาติก็ใช้ได้นะแต่ว่าลาบทอดเมื่อคืนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลาบทอดที่สั่งมาเพราะว่าข้างนอกกรอบแต่ข้างในมันดูแบบยังเป็นแบบว่าเหลวๆอยู่อ่ะยังเป็นนุ่มๆอยู่ก็แต่อย่างอื่นโอเคแล้วก็ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณเกาะกลางนะครับผมที่เดินมาจากฝั่งเนี่ยมันก็จะเป็นทางเดินยาวๆมาเลยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้มันก็จะมีป้ายเขียนอยู่เนี่ย Lake and Relax ซึ่งเท่าที่สอบถามนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ถ้าเราจะใช้บริการคือเราต้องจองล่วงหน้ามาแล้วก็เหมือนเหมาไปเลยเหมาโซนตรงนี้ไปเลยนะครับสามารถมีจัดเลี้ยงได้จะทำแบบว่ากินกันในครอบครัวอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนเหมือนโซนแบบแยกมาเป็นโซน VIP ไปเลย โอ้โหพอขึ้นมาข้างบนรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่นะ สามารถรองรับคนได้ผมว่าเยอะอะ เยอะเลยอะเนี่ย คือตรงนี้มันยังเป็นแบบบริเวณลานกว้างๆด้วยนะครับสามารถเอาโต๊ะมาลงหรือว่าจัดเลี้ยงเนี่ยได้สบายเลยคือจริงๆนอกจากลานที่ จัดเลี้ยงตรงนี้ได้เนี่ย ด้านในเองมันก็ยังมีสามารถเดินเข้าไปได้อีกนะ มันจะมี เป็นโซนที่สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ เราเดินมาสุดทางเนี่ยก็จะมีบันไดให้เดินลงมาเป็นเหมือนเป็นท่าน้ำนะครับ ซึ่งจริงๆที่นี่เนี่ยผมสังเกตบริเวณตรงใกล้ๆกับตัวคาเฟ่เนี่ยมันจะมีเรือนะแต่ เหมือนเขาไม่ได้ให้เราพายอ่ะเหมือนเป็นเรือแค่แบบว่าจอดเป็นพ็อปอ่ะนะฮะแต่เมื่อวานผมเห็นมีเจ้าหน้าที่เขาพายเรือไปอยู่แต่ว่าคนที่มาพักเนี่ยไม่มีใครพายเรือเลยนะครับฝั่งนู้นอ่ะจริงๆมันมีเกาะเล็กๆอีกเกาะหนึ่ง แล้วก็มีทำเป็นท่าน้ำด้วยไม่แน่ใจว่าข้างบนมันมีอะไรนะครับก็อย่างที่บอกครับลักษณะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเขาหินน่ะเป็นการที่เขามาขุดหน้าดินหรือว่าขุดตัวหินตัวดินเนี่ยไปขายมันก็เลยกลายเป็นแอ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้พอมันมีน้ำเต็มเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนแบบเป็นทะเลสาบ ก็สวยดีนะครับถือว่าเป็น ที่พักที่มีกิมมิค โดยการที่ที่พักเราอยู่ในสุด แล้วก็จะถูกเชื่อมต่อด้วยตัวบึงที่ยาวไปจนถึงคาเฟ่ด้านหน้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทริปนี้ฟินไปดิ EP 8 นะครับจังหวัดราชบุรีจริงๆจังหวัดนี้เนี่ยผมมาบ่อยแล้วแหละ ไอ้ที่ที่ไปกันมาในทริปนี้ก็มีหลายจุดที่เคยไปแล้วนะครับ ซึ่งจังหวัดราชบุรีเนี่ยข้อดีก็คืออย่างที่บอกมันใกล้กรุงเทพแล้วก็ที่เที่ยวเยอะมากนะฮะหลักๆเลยคนมาเที่ยวราชบุรีเนี่ยก็จะนึกถึงสวนผึ้งเนอะ สวนผึ้งเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่า ครั้งนี้ผมมาฝั่งที่เป็นอำเภอบ้านคานั่นเองนะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทริปฟินไปดิ EP 8 ทริปชิลๆ3วัน2คืนจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามด้วยครั้งหน้า ฟินไปดิ EP 9เนี่ยผมบอกเลยว่าเรามีจุดหมายแล้วเราจะไปกันที่จังหวัดนครนายกจะเป็นการเดินทางด้วยทริป ยามาฮ่าฟินน่าจะอย่างน้อย 30-40 คันต้องมีนะครับจะเป็นการ meeting กลุ่ม Yamaha Finn น่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ทาง Yamaha จัดแล้วผมก็จะไปร่วมด้วยนะครับเราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดนครนายกซึ่งเป็นจังหวัดคลาสสิกเลยสำหรับภาคกลางนะครับใครอยู่กรุงเทพเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปจังหวัดแรกๆที่ไปกันก็น่าจะเป็นจังหวัดนครนายกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมก็สำหรับฟินไปดิ EP ต่อไป EP 9 กับจังหวัดนครนายกครับผม สำหรับครั้งนี้ก็ใครรับชมมาถึงตรงนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ฟินไปดิครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ